สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Thaninthrachannel ค่ะ วันนี้เก่งจะมาแนะนำกระเป๋าอันดับหนึ่งนะคะของแต่ละแบรนด์นะคะว่ามีประวัติความเป็นมายังไงนะคะ แล้วก็เป็นรุ่นไหนนะคะเนาะรวมถึงประวัติราคานะคะ โอเคค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูกันฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ โอเคค่ะ เก่งจะมาเริ่มต้นที่แบรนด์ Dior ก่อนนะคะกระเป๋าที่เป็นอันดับหนึ่งของแบรนด์ Dior ก็คือ Ladydior นั่นเองนะคะ ด้วยกระเป๋ารุ่นเนี้ยมันเริ่มต้นขึ้นมาจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะคะ เมื่อครั้งที่เจ้าหญิงไดอาน่าเสด็จเยือนที่กรุงปารีสนะคะ รุ่นนี้นะคะ สตรีหมายเลขหนึ่งนะคะของฝรั่งเศสนะคะ แบรนาเดตซีรักนะคะได้มอบหมายให้จอห์นกัลลิอาโนนะคะ ผลิตกระเป๋ารุ่นนี้ขึ้นมาเป็นพิเศษเพื่อมอบให้เจ้าหญิงไดอาน่านะคะนี่นะคะได้ถูกออกแบบนะคะแล้วก็ผลิตขึ้นจากหนังแกะคุณภาพดีทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ ชิ้นนะคะ โดยใช้ช่างฝีมือ เจ็ด ท่านนะคะ ที่มีความชำนาญและมีทักษะขั้นสูงในด้านหัตถศิลป์นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยมันเป็นรูปทรงเลขาคณิตที่มีลายทับซ้อนกันนะคะ ได้แรงบันดาลใจมาจากเก้าอี้นโปเลียนนะคะ สมัย เมื่อปีคศหนึ่งเก้าสี่เจ็ด โดยช่างแต่ละคนเนี่ยใช้ เวลาในการทำ แต่ละชิ้นงานเนี่ยก็คือ แปด ชั่วโมงด้วยกันนะคะ ตัวกระเป๋า Dior ใบนี้นะคะ ประกอบด้วยอะไหล่เงินทั้งหมด สี่สิบสาม ชิ้นแล้วก็ยังไม่รวมตัวอักษรที่เป็นโลโก้ที่ติดอยู่ตรงหูกระเป๋าด้วยนะคะ นั่นทำให้ตัวกระเป๋าใบนี้มีความพิเศษมากกว่ากระเป๋า รุ่นอื่นๆนะคะ โดยจะเห็นว่า เมื่อใดก็ตามที่เจ้าหญิงไดอาน่านะคะ ปรากฏตัวนะคะ ก็คือท่านทรงถือกระเป๋าใบนี้นะคะ แล้วก็เจ้าหญิงไดอาน่าก็คือเป็นหนึ่งในสุภาพสตรีนะคะที่ ถูก ถ่ายรูปมากที่สุดในโลกไม่แปลกใจเลยนะคะ ที่จะทำให้กระเป๋าใบนี้นะคะ ถูกพูดถึงในเวลาอย่างรวดเร็วนะคะ โดยกลุ่มแฟชั่นนิสต้านะคะไม่นานหลังจากนั้นทางแบรนด์ Christiandior ก็ผลิตกระเป๋ารุ่นนี้ออกมาจำหน่ายนะคะ โดยใช้ชื่อว่า Ladydior นะคะ ก็คือ จำหน่ายหมดได้อย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็มียอดขายสูงเป็นสิบเท่าของบรรดาเครื่องหนัง ทั้งหมดที่แบรนด์ Christiandior เคยจำหน่ายมานะคะ โดยมียอดขายสูงสุดถึง สองแสน ใบด้วยกันนะคะ ตัว Lady Dior เนี่ยไซส์ที่นิยมส่วนมากจะเป็นไซส์ medium นะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะคะ ขึ้นอยู่กับวัสดุที่ใช้ผลิตในกระเป๋ารุ่นนั้นๆนะคะ ตัวกระเป๋า Lady Dior เนี่ยก็คือมันมีความ ความคลาสสิกนะคะหรูหราเหนือกาลเวลานะคะ ก็คือมันเป็นกระเป๋าที่ว่าทรงอิทธิพลใบหนึ่งเลยนะคะ จัดว่าเป็น timeless investment bag อีกใบหนึ่งนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของแบรนด์ Dior เลยก็ว่าได้นะคะที่ เหมือนกับว่าเป็น wish list ของสาวๆ หลายๆ คนนะคะหนึ่งตัวกระเป๋าเนี่ยทำมาจากหนังแกะนะคะ แล้วก็มาพร้อมสายยาวที่สามารถถอดได้นะคะ แล้วก็มันยังสามารถเอาไป match กับ accessory นะคะที่เป็น shoulder strap ของ Christiandior อีกรุ่นหนึ่งก็ได้นะคะ คือมันครบทุกฟังก์ชันนะคะ โดยตัวไซส์ medium เนี่ยมันสามารถใส่โทรศัพท์หรือใส่ของกระจุกกระจิกนะคะ ถือว่าเป็นไซส์ที่เหมาะกับสาวๆ ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ โดย ตัวกระเป๋า Christiandior รุ่นนี้นะคะ Ladydior นะคะ ก็คือจะตอบโจทย์ของ สาวๆนะคะ ก็คือจะใช้ออกงานก็ได้หรือจะใช้เป็น everyday look ก็ได้นะคะนะคะ ปัจจุบันนะคะกระเป๋า Ladydior ก็ยังคงเป็นที่ต้องการของสาวๆ หลายๆคน นะคะ โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ ยังไงเก่งวันนี้เก่งเปิดประวัติของกระเป๋า Ladydior ไปแล้วนะคะ แล้วก็ วิดีโอต่อไปจะเป็นกระเป๋ารุ่นไหน เดี๋ยวมาชมกันนะคะในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย